สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูหญิงจะพาทำการ์ดพับ infinity นะคะ การ์ดพับแบบไม่สิ้นสุดนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะใช้กระดาษสีนะคะ ทั้งหมด สี่ สีนะคะ สีละ สอง แผ่นนะคะ เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ จากนั้นนะคะก็นำกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาตัดให้มีขนาด สิบสี่คูณยี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะนำกระดาษนะคะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็พับด้านข้างทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ พับทั้งหมด แปด แผ่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำกาวมาติดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดกาวค่ะ ในส่วนที่คุณครูหญิงกากบาทคือส่วนที่จะติดกาวนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ หลังจากนั้นนำกระดาษสีน้ำเงินนะคะ ติดลงไปค่ะ เราจะติดกระดาษสีน้ำเงิน สอง ชิ้นลงไปเลยนะคะ หลังจากที่ติดกระดาษสีน้ำเงินเสร็จเราพับค่ะ ดังรูปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะติดกาวในส่วนที่ครูหญิงกากบาทไว้นะคะ แล้วก็ขีดไว้นะคะ ดังรูป เราก็จะทากาว แล้วก็ใช้กระดาษสีส้มติดลงไปค่ะ หลังจากที่ติดกาวและนำกระดาษติดลงไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะลองกางออกนะคะ อันนี้ค่อยๆกางนะคะ เดี๋ยวคุณครูหญิงจะพาทำให้ดูอีกครั้งนึงนะคะ อ่า แล้วก็จะกางนะคะ กลับด้านนะคะ ค่อยๆกลับด้านนะคะ เพราะว่ากาวยังไม่แห้งนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะนำกาวติดให้ทั่วทั้งหมดเลยนะคะ ตามที่ครูหญิงใช้ดินสอขีดไว้นะคะ ติดให้ทั่วทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ วางกระดาษลงไปค่ะ กระดาษที่เราวางลงไปเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราก็ลองพลิกกลับด้านนะคะ ถ้าเราทำได้นะคะ มันก็จะเห็นทุกสีแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเก็บมุมค่ะ ครูจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดมุมให้สวยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ และกระดาษที่เหลือที่เราตัดออกไปนะคะ เราก็เอามาตกแต่งค่ะ เราก็อาจจะสลับสีนะคะ ติดนะคะ ให้มีสีสันสดใสขึ้นนะคะ มีความหลากหลายขึ้นนะคะ แล้วก็ติดให้ครบทุกหน้าเลยนะคะ หลังจากที่เราติดกระดาษสีครบทุกหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็นำสื่อการสอนนะคะ เป็นบัตรคำที่เคลือบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาติดลงไปนะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านนะคะจะใช้สื่อคำศัพท์แบบไหนนะคะ อันนี้เป็นสื่อภาษาไทยนะคะ ก็สำเร็จไปแล้วนะคะ การทำการ์ดพับติดสื่อการสอนค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ